สวัสดีครับ พบพ้อกับ chanchaonchim อีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้แนวกินแซ่บๆ มาฝากมาต้อนกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นส้มตำเม็ดสะตอเด้อพี่น้องเด้อ อีสานบวกใต้พี่น้องเอ้ย แล้วก็มีไก่ย่างพร้อม มื้อนี้ตำแบบจัดๆ แซ่บๆ เลยพี่น้องเอ้ย เอานัว เผ็ด เปรี้ยวหวาน ครบรส โอ้ย น้ำลายแตก เอาพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจ chanchaonchim หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ครับ มีกับข้าวกับน้ำมาฝากมาต้อนกันซุมื้อพี่น้อง มาเด้อ กินข้าว ข้าวเหนียวร้อนๆ เหมือนเดิม อันดับแรกก็ซิมน้ำตำก่อนพี่น้องเอ้ย อย่างนัว อย่างแซ่บพี่น้อง นัวปลาร้า นัวปูดอง มา มีความมันของสะตอนำพี่น้อง จวดดีขนาด ส้มตำสะตอ ส้มตำเม็ดสะตอคำใหญ่ๆ ขอโทษขออภัยผู้เปิดมาเห็นดึกๆ เด้อพี่น้องเด้อ เกือบไหม้พี่น้อง ไก่ย่าง แซ่บ ของเข้ากันครับ ส้มตำไก่ย่าง เนื้อฉ่ำๆ ไหมพี่น้อง ร่อนออกจากกระดูกเลย โอ้ จวดแล้วพี่น้องบัดนี้ อากาศเกาหลีหนาวๆ เจอส้มตำจานนี้เข้าไปนี่ เหงื่อแตกเลยพี่น้อง บ่เผ็ดก็บ่แซ่บพี่น้องเอ้ย ย่อยปากย่อยคางดีเลยมัน ไก่ย่างอีกน่องพี่น้อง เคี้ยวมันเลยพี่น้อง เม็ดสะตอ น้ำหูน้ำตาไหลแล้วพี่น้องเอ้ย ของแท้ แซ่บๆ จวดๆ ของแท้ เอาครับพี่น้อง แซ่บขนาด จวดขนาดพี่น้องเอ้ย น้ำตำเฮาแซ่บอีหลี ส่วงวะ ส่วงวะเลยพี่น้องเอ้ย เอาจั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับการรับชม อย่าลืมครับ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยทักทายเป็นกำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ครับ มีกับข้าวกับน้ำมาฝากมาต้อนกันซุมื้อพี่น้อง มื้อนี้ขอตัวไปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เผ็ด มา บ๊ายบายพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า แซ่บเสย